เดี๋ยวนะ ไซส์ประมาณเกือบ2 โล เอามาชั่ง หัว2 โลกว่า
ขวาป่ะ
2 โลครึ่ง ครับ เฉลี่ย
ตัวนี้ใหญ่เอานี่ตัวใหญ่เพื่อนตามยาวเอาสองไทย
ประมาณขนาดนี้ เนี่ยครับ โอเคปล่อยไป
เอาไปครับ
จะเทแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะ
เทไปเลย เทไปหมดเลย
ถึงไม่ไหวอะเนาะต้องเขี่ยออกก่อน
นะเอาแขนออกก่อน หน้าแผงออก จะดิ้น
ตายไปเลยสอง
น็อต ดึงจะดึงตัวไหนไว้ก็ดึงไปเลย
แข็งตายก็ได้อยู่เนี่ย แต่ยังไม่เสีย
ดึงไว้เลยเนาะ
นะจับไปหนูสองตัวนะ
เอา
ตัวนี้
สองตัวเหรอ
5 โลมันกี่ตัวนี่มันตัว2 โลกว่าเนี่ย
เออ
สองตัว
ข้างในมีอยู่ปล่อยไปก่อนล้างไปก่อน